ได้ ที่ผ่านเป็นอะไร
กูตกใจ
ตกใจจังเฮียและคนเล่นเสียง
โอ้โห
เอ้า
กูใจหายหมดเลย
กินอีกแล้ว
วัดโท รูปหลังหมอที่
อะไรมีแต่เขาลูบหลังนาคเรียกขวัญ
กูจะอ้วก
เดี๋ยวถีบเลยมึงนี่เนาะเดือดร้อนพี่เลี้ยงหมอย
นะโม นะสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
หมอ
ตัสสะ
หมอ
อะไร
นะโมเขาท่องแค่3จบ
แล้วทำไมเนี่ย
นี่ชื่อครึ่งชั่วโมงกว่านะโมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไอ้จิ๊บหายบวชหลานกูใช้นะโมพวง
ใจเย็นครับพ่อหมอ
พวงใหญ่เหลือเกินไม่พอแล้วเดินเนื้อได้แล้วที่ผายนะโมอย่างเดียวเลย
เอ้ยอีนี่ให้กูโชว์มั่งสิ
เอา
เอา แล้วก็เดี๋ยวก็เมาทำไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะไม่รู้เรื่องจะทำถูกเหรอ <coughs> บวชได้ก็บวช
เฮ้ย
เอามัน
บวชโทษกูยังไงบวชไม่ได้กูเป็นอุชาไง
ไม่มึงเป็นคนกล่อมฝันนะยังไงต้องให้มันมีพิธีหน่อย
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาควันพรุ่งนี้แล้วนะเจ้าจะสู่ร่มกาสาวพัดบวชเป็นพระสถาคตให้จำจดให้ขึ้นใจนะพ่อนาคเอ๋ยยามที่เจ้าเกิดมาเป็นกายเป็นชายชาติน่านับว่ามีวาสนานะพ่อนาคเอ็นะเจ็บแสนเจ็บแม่ นะแสบแสนแสบแสบแรบเข้าไปในหัวใจ พ่อเจ้าก็ไม่มัวรำไรอุ้มแม่ไปเย็บ
มึงบ้าหรือเปล่าฮะ มึงบรรยายเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะฮะ มึงบรรยาย ฮะ
ครับพ่อหมอ
ไอเรื่องแสบเรื่องเย็บไม่ต้องบรรยาย
มึงทักกูจังว่ากูยังไม่ได้บรรยายเลยว่ากี่เข็มเนี่ย
มึงช่วยเขาทำคลอดด้วยไงฮะมันไม่รู้นะฮะ บอกทรมานก็ซึ้งเสร็จแล้วเกิน